สวัสดีครับ เช้านี้อยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ติดตั้งใน Nissan Navara นะฮะ เอ็น พี สามร้อย คันนี้ฮะ ในชุดโปรโมชั่นนะครับสำหรับ วาย เอส เค นะฮะ ตัวนี้แบรนด์ใหม่นะครับ Orange Series นะฮะ เป็นสีส้มเลยนะครับ ในชุดจะประกอบไปด้วย Preamp เจ็ด band นะครับ ลำโพงประตูลงที่เดิม ลำโพง cab นะครับ ใช้เป็น วาย หกสามห้า ครับ พร้อมกับ tweeter วาย เอส เค เหมือนกันนะครับ ขับด้วย Power Amp สี่ Channel ตัวนี้ฮะ หกสิบเจ็ดจุดสี่ นะฮะ ตัวนี้ ขับเสียงกลางทั้งคันเลยนะฮะ นี่ครับ ส่วนความถี่ต่ำนะครับ ในชุดโปรโมชั่นจะมี วาย เอส เค พันจุดหนึ่ง นะครับ ขับ วาย เอส เค สิบ นิ้วโครงหล่อ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ แม่เหล็ก สอง ก้อนนะฮะ ในตู้ band pass นะครับ นี่ครับ ชุดโปรโมชั่นแบบนี้เลยนะฮะ เราจะมาดูกันครับ ลงรถ Nissan Navara นะฮะ ตอนนี้ทำการรื้อนะฮะ นี่ครับ ช่างทำการรื้อพื้นนะครับ เพื่อจะทำการลงตู้นะฮะ เดี๋ยวขึ้นระบบนะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ฮะสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจที่จะจัดชุดโปรโมชั่น วันนี้รีวิวก่อนติดตั้งนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ในชุด วาย เอส เค นะครับ ฝากไว้ด้วยเลยนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวติดตามต่อสำหรับงานติดตั้งนะครับ ในตัวรถอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ มาอัปเดตงานกันหน่อยครับ Nissan Navara นะฮะ งาน damp พื้นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ช่างทำการ damp พื้นนะฮะ ดูลอนในการ damp ฮะ ไม่ใช่วางไว้เฉยๆนะครับ บางคนถามว่าวางไว้เฉยๆเหรอครับ ไม่ได้วางครับ ต้องให้ความร้อนเพื่อจะกดให้เป็นลอนนะครับ หรือให้แนบสนิทกับตัวชิ้นงานเพื่อให้ชิ้นงานนั้นไม่สั่นนะครับ ถ้าวางไว้เฉยๆ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ อย่าไปใส่นะครับ โอเคครับสำหรับงานประตูนะครับทำการทำ spacer ใหม่นะฮะ ของเดิมเป็นหกคูณเก้านะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างช่างหยิบหกคูณเก้าให้ป่าหน่อยครับ ดูหลังรถ ของเดิมเป็นหกคูณเก้านะฮะ ลักษณะเดียวกับ D-Max All New นะฮะ เป็นรูปเนี่ยฮะ เป็นรูปไข่นะฮะหกคูณเก้ารูปไข่แบบนี้นะฮะ ส่วน D-Max All New จะเป็นรูปไข่แต่ข้างในเป็นวงกลม หก นิ้วนะครับ อ่า อย่างที่ช่างแนะนำเมื่อกี้นะฮะ เราถอดตัวนี้ออกนะครับ ใส่ spacer นะครับทำเป็น หก สี่ เรียกว่า หก สี่ อันนี้ tweeter สี่ นิ้ว อันนี้ หก นิ้ว กลางแท้นะครับ แบบนี้ฮะ แล้วส่วนอันนี้ใช้เครื่องเล่นเดิมนะครับกำลังจะทำการ wiring ระบบสายนะฮะ เช็คตำแหน่งไม่ให้วีดแล้วนะครับ การเดินสายก็เดินจากนี่เป็นตัว L เข้าไปนี่นะฮะ ช่างทำการเดินผ่านนะครับ กล่องควบคุมนะครับ center ใช้เชื่องเช็คแล้วไม่วีดนะฮะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ช่างกำลังทำการ Installation ในส่วนของลำโพงนะฮะ Add on เข้าไปใหม่ ส่วนแผง นะครับ ด้านหลังนี้ทำการ ถอดพลาสติกนะครับ ทำ spacer รองลำโพงขึ้นมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตอนประกอบนะฮะ เดี๋ยวเราจะยกตู้ขึ้นนะครับ นี่ให้ดูงานก่อนที่จะยกตู้ขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้ โอเคครับ ติดตามหลังจากยกตู้ขึ้นครับ โอเคนะครับ เรามาอัปเดตงานกันอีกหน่อยนะฮะ หลังที่ยกตู้ขึ้นแล้วนะฮะ ทำการยึดลำโพง วาย เอส เค นะครับ เป็น สิบ นิ้วโครงหล่อแม่เหล็ก สอง ก้อนนะครับ ตัวนี้ หนึ่งสี่ศูนย์ ฮะ แบบนี้เลย ลงในตู้ bandpass นะครับ ไม้เราใช้เป็นไม้ สิบหก มิลนะฮะ ตัวนี้ฮะ ยึด แน่นหนาเลยนะครับ พร้อมกับลูกค้าเลือกลาย และเลือกสีหนัง แบบนี้เลยนะครับ ก็เลือกเป็นดำแดงครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ช่างทำการ รื้อ front นะครับ เพื่อทำการต่อระบบเข้าปีนะครับ แผงประตูโอเคยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อในการยึดแผงประตูหลังนะครับ ตอนนี้ทำแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำ spacer เรียบร้อยทำการหุ้มนะครับ เดี๋ยวจะทำการหุ้ม spacer เดี๋ยวจะมาอัปเดตงานให้ดูอีกทีนึงครับ หลังจากที่ติดตั้งตัว spacer แผงข้าง cab เข้าไปนะครับ โอเคนะฮะ รอชมครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราประกอบงานเรียบร้อยแล้ว ทดสอบนะครับ ในส่วนของเฟสลำโพงครับ นี่เป็นแผงข้างแคปที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ ทดสอบเฟสลำโพงฝั่งซ้ายมือเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านขวามือครับ power ในระบบมี สอง ตัวนะฮะ คันนี้เดี๋ยวเราดูยาวๆกันไปเลยนะครับ คันนี้ไม่มีระบบไฟฮะ ติดตั้งลงรถในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ เพิ่มเติมคือทำ spacer หน้ารองลำโพงช่อง cab ขึ้นมาใหม่นะครับ สำหรับ หกสี่ นะฮะ เดี๋ยวทดสอบเสียงเลยนะ เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band วางในตำแหน่งเดิมนะฮะ แบบนี้ฮะ ใต้ช่องจุดบุหรี่นะครับ มี วาย เอส เค นะครับ ตัวนี้เป็น พันจุดหนึ่ง นะฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับ sub สิบ นิ้วในตู้ bandpass นะครับ เป็นโครงหล่อ สอง ก้อนนะฮะ อีกอันนึงเป็น วาย เอส เค หกสิบเจ็ดจุดสี่ นะฮะ ทำหน้าที่ขับลำโพงนะครับ ทั้งหมด แปด ดอกนะครับ มีเสียงกลาง หก นิ้วจาก วาย เอส เค นะครับ เป็น Orange Series ทั้งหมด สี่ ดอกนะฮะ ซ้าย สอง ขวา สอง นะครับ แล้วมี Tweeter นะฮะ วาย เอส เค นะ สี่ ดอกเหมือนกันนะครับ เป็นวิ tweeter ขนาด สี่ นิ้วนะฮะ เดี๋ยวทดสอบเสียงครับ Spacer นี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นแบบหกสี่ฮะ ตู้สิบนิ้วนั่งสบายนะฮะ ไม่สูงไม่สูงครับ เดี๋ยวมาลองนั่งกันเลยฮะ นั่งจริงนะฮะ เหลือๆเลยฮะ ชุดนี้หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยฮะ หกสี่นะฮะ ตรงนี้ทำ spacer ใหม่ของเดิมเป็นหกคูณเก้ารูปไข่นะครับ power สองตัวในระบบฮะ ตู้ bandpass เตี้ยๆนะ ให้เสียงดีๆครับ งานเข้าฟิลก็ยังคงสวยงามนะครับ เรียบร้อยนะฮะ บอกสถานะของ Power Amp ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองนะครับ เข้างานเก็บงานเรียบร้อย กระดูกงูรัดด้วยท่อหดเช่นเคยฮะ เห็นนะครับ สีส้มนะฮะ tweeter สี่นิ้วฮะ ลงในตำแหน่งนี้เลย โอเคนะครับ ฝากไว้สำหรับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย Cab ใครสนใจติดตั้งชุดเรียบร้อยแบบนี้นะฮะ ไม่เน้นไฟเน้นแต่เสียงครับ ในงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รวมถึง YouTube Studio นะฮะ แพลตฟอร์มใหม่ TikTok ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ